การประมวลรวบรวม
สวัสดีจ้า
ความรู้สึกที่คิด
เม้ามอยกับป้ารองเด้อจ้า
ให้อยู่ในอารมณ์เดียวได้
มาภูเขาทองเด้อค่ะมื้อนี้มาไหว้พระตรุษจีน
เรียกว่าสมาธิ
ภูเขาอยู่ไสล่ะอยู่ตั้งๆเดี๋ยวย่างไปเดี๋ยวจะเห็น
ไปไหนเนี่ย
กล่าว
เอาปิดแมสไปก่อน
มาแล้วนั้น
เรามาดูกันนะคะว่า
มี ตอน
ป้ารองจะเดินไหวไหม
มีสมาธิในเบื้องต้น
เรามาลุ้นกัน
ยังไม่
ก็จะ
สู้
มั่นคง
มันก็จะสูงสูงหน่อย
พอไปถึงขั้นกลางสมาธินั้นมีความมั่นคงมากขึ้น
เดี๋ยวเราไปลองดูค่ะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
และถึงขั้น
ป้ารองวันนี้พาหลาน น้องไดน่ามาด้วย
ไปบ่ ร้านกาแฟ
ไปถึงฌาน
นี่คือร้านกาแฟนะถ้าไม่ไหวก็แวะร้านกาแฟได้ตรงนี้นะ
ไปแม่กินน้ำคนละแก้ว
ยังไม่อยู่แล้วเหรอ
ก็กล่าวได้ว่าในเบื้องต้น
พกน้ำขึ้นไปด้วยอ่ะ
เป็นบริกรรมมนิมิต
อ๋อ
ข้างบนไม่มีนะ
ในขั้นกลางเป็นอุคคหนิมิต
เหรอ
และในตอนขั้นที่จะเข้าสู่ฌาน
นี่ชั้นแรกชั้นแรก
นู่นภูเขาทองอยู่ข้างบน
เป็นปฏิภาคนิมิต แต่คำนี้ก็ยังเป็นคำที่เน้นหนักไปในทางอภิธา
มา นะ คนน่ะ
จึงจะขอพูด
เดี๋ยวสิขึ้น ไป ขอละข้างแป้งแป้งแป้ง เอาขอไปเลยแป้งแป้งเอาเข้าทางนี้นะ มันก็หลานนะหลานเนี่ยหลานหน่อย
ไดน่ามาโบกมือสิ
ไป
ขอให้ชีวิตดังๆเร็ว
ชีวิตดัง ไป
ตั้งแล้ว
สีถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่นะคะเราต้องขึ้นไปอีกเดี๋ยวเรามาดูว่าป้ารองจะไหวไหม
ความเพียรชนิดที่เกิน
โอ้มองนี่อันสูง
ไปกว่า
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรที่เราจะมาวัดนี้
แต่ว่า วันตรุษจีนอันวันเขาเป็นวันเที่ยว
ต้องค่อยๆฝึกหัดปฏิบัติไป
เมื่อวานไหว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นวันเที่ยวกันเลย
อย่าให้เกิน กว่าความพอเหมาะพอดี
มาวัด ภูเขาทองวัดสาเกต
ข้อนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากถ้าจะเทียบให้เห็น
เป็นภูเขาทองของ โบราณของประเทศไทยเฮาเนี่ยค่ะ
เหมือนกับคนที่จะ
สถานที่เก่าแก่
หยิบของ
แต่
ครับเริ่มหอบแล้วเริ่มหอบแล้ว
ที่มีน้ำหนักมากเกินกว่ากำลัง
อ้าวสิหอบจักหน่อยเด้อเพราะว่า
ก็ไม่สามารถที่จะนำไปได้
มันมีแดด เอากระเป๋า
ต้องพอด
กันแดดก่อีน
แก่กำลังของตน
ก็ได้เอาอัน
อย่าลืมทาครีมกันแดดมากันนะคะหรือก็ใส่หมวกมาด้วยนะ
สามารถนำไปได้ เรื่องการปฏิบัติในทางศาสนาก็เช่นเดียวกัน
เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันก็ร้อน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  มีมุมถ่ายรูปด้วยเห็นไหม
การกวดขันจนเกินไปที่ว่า
เห็นไหมเราเดินมาสูงมากเลย
ต้องนั่งให้ได้
นี่ มีข้างบนอีกนะคะ
ชั่วโมง
เอาทางบ่มีแดด
3 ชั่วโมง บางที
ไหวไหมคะ
ไหว อยากไหว้พระเออสู่เอาค่ะ
สู้เอานะ
แต่ว่าบางทีอย่านั่งต่อไปเลย
ยัง
เมื่อยขาเมื่อยแข้ง
วันหนึ่งมันมีแดด บัดนี้ว่าขึ้นสักพักนึงก็สิบ่มีแดดก็ย่างไปเรื่อยๆมานำมา
เหนื่อย อย่างนี้ เรียกว่าความเกียจคร้านเกิดขึ้น
ไป
เร่งกวดขันจนกระทั่งเกิดปฏิกิริยาทั้งในทางกายทั้งในทางใจมีผลเสียเกิดขึ้นได้ นี่ก็แง่หนึ่ง ให้จิตใจ
โอ้ยนี่ถึงแล้ว
ปลอดโปร่ง
แล้วป้ารองเลยจ้ะ
เข้าด้านในไม่ต้องถอดรองเท้า
โอ้ยในที่สุดเขาก็ขึ้นมาฮอด
ระวังรองเท้าหาย
โอ้ยฮอดและค่ะดีใจแห้งสาธุ
อันนี้รอบนี้เขาไม่ได้ให้ถอนเท้านะคะเขาบอกว่าการรองเท้าหาย
อ๋อเขาบอกให้ถอดรองเท้าเขาให้ใส่ไปเลยเออโอ้ โหมาไหวเด้อมาไหวเด้อ
เฮ้ยถ่ายรูปได้ปะ
พูดนะค่ะ โอ้ นึกว่าตอนนี้สิขึ้นบ่ไหวนะวันนึงอ่ะแต่ว่าเดินนะ ย่างไปย่างมากกับหอดพอดีเลยเออเดี๋ยวร้านนี่จะร้านก็มา นี่ ลมพัดวุ้ยๆเลย เห็นบ่ค่ะ มาให้กราบลูกไส้ก็มา อัน เทศกาลตรุษจีนจ้ะ เอาก็มาไหว้กันเนาะเออ เอาเดี๋ยวเราสิไปไหว้พระกันเด้อ งามบ่ อยู่ตั้งภูเขาทองเด้อเนี่ยเดี๋ยววิวให้เบิ่งวิว วิวงามบ่วิวพูนน่ะ โอ้ ข้างล่างงามงามแห้ง เหนียวอยู่ตั้งเทิงเลยเนี่ย เอออยู่ตั้งเทิง อ่ะเดี๋ยวหนูย่าง ไปกราบพระก่อนเด้อนี่ค่ะ รอบๆข้างก็ งามบ่
ตั้งใจว่าตามนะครับพร้อมกันภาษา อิมานิมะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
เด้อจ้าไหว้แล้ว ไหว้แล้วเนี่ยงามบ่งามงามมีหมองให้ไหว้ แล้วก็มีทิวทัศน์ มาไหว้พระในกัน ทิวทัศน์ข้างหลังอะงามบ่เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ก็ให้ปิดแมสไว้เนาะ มาถ่ายรูปมา
นั่งตรงบันไดถ่ายไหม
ถ่าย
ยืนคือกล้องถ่ายท้ายเลย
ตอนที่ถ่ายรูปถ่ายรูปก็ได้ อ่ะถ่ายได้ เอออ่ะเดี๋ยวปิดอันวิดีโอก่อน เดี๋ยวปิดวิดีโอก่อนลูก ค่ะ มองนี่เป็นภาษาลีลิกธาตุด้วยจ้ะ
4 3 2
สาธุเด้อจ้าขึ้นมาฮอดแล้วนี่ภูเขาทองเด้อจ้ามองนี่เป็นภาษาลีลิกธาตุเนาะเออของประเทศไทยเด้อคันมีวาสนามีบุญมีเวลาก็มากราบมาไหว้เด้อค่ะในตรุษจีนก็ได้มาไหว้เป็นบุญวาสนา กราบก่อนเดี๋ยวหนูสิกราบก่อนเออ เดี๋ยวอยาก ด้วย อ่ะ นี่เด้อค่ะภูเขาทอง มองนี้เขาบอกว่าเป็นทางขึ้นสวรรค์เพิ่นว่าเขาเขียนไว้มองย่างขึ้นมาน้อยหนึ่งก็เห็นละทางขึ้นสวรรค์
นะยืนถ่ายรูปหน่อยแล้ว
มากราบมองนี้เด้อค่ะเดี๋ยวหนูสิ
เดี๋ยวเลย
ย่อมือไหว้
หนึ่งสองสาม
เนาะเออ เอาย่างไปไหว้
เลย นิวยืนกับลูกอ่ะ
ถ่ายให้แม่อยู่ค่ะ
นิวมีเลนส์วายอ่ะ แม่ยืนเดี๋ยวนี้ถ่ายให้
เออไม่ทำวิดีโอเออมา นี่แหละค่ะงามบ่เนี่ยข้างหลังก็งาม มากเลย
อ๋อตัวสับร่วงไป
โอ้ สวยไหมคะเนี่ย
วิวดีวิวดี
ประเทศไทยประเทศของเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
แหมแน่นจริงๆ
เออ
อุ้ยเหมือนจะสร้างวัดที่เหรอ
งาม
สร้างวัดหรือสร้างวัดเนี่ย
อืมอ่ะพอ